ฮะ Mana? Okey, naik dah. Mana? Oh, dah dia. Padahal apa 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 tu? Eh? Anak berapa? Eh? Patung buat ni. Goreng.
Goreng boleh.
ปลาลูกปลาเอาไปทอดทอดเป็นปลานะปลาตัวเล็กๆนะ เออปลาตัวเล็กๆกุศลามได้ไหม ฮะ นิดหน่อย
มาก็จะเป็น ได้หมอมา
โอ้นี่น้ำน้ำ
ฮะ แล้วก็
ได้ไหม นี่น้ำขึ้นแล้วลด
น้ำลดน้ำลด
ลดใช่ไหม ได้ปลาอะไรบ้าง โอ้ยยาบอกยาบอกได้หรือเปล่าถ้าเป็นสิ่งนั้นนะ
ตามเขาได้อยู่แล้วตามตาม
เช้าน้ำลดตรงนี้
ยา
อ๋อ
เกือบไปยา
แต่นี่เราจะไปดูละแอร์
อ่าครับละแอก็เมื่อวานในน้ำจะเยอะกว่านี้
เมื่อวานนี้ข้ามตรงนี้ใช่ไหม
ข้ามเลยเมื่อเช้านี่ก็เมื่อเช้าก็ขนาดขนาดนี้แต่ก่อน
อ๋อลดแล้วใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าทางนู้นไม่ได้เลย
ทางนู้นไม่ได้ครับตรงหลังบ้านไม่ได้บ้านอาจารย์ไม่ได้
ผมว่าจะไปทางนั้นเมื่อกี้
ไม่ได้ครับไม่ได้
ตรงนั้นยังลึกใช่ไหม
ตรงยังลึกอยู่ วันนี้วันนี้ก็จริงๆก็เคลื่อนเคลื่อนที่เร็ววันนี้แต่ว่าเดี๋ยวมาดูระดับน้ำครับ
เอาไปต่อ โอเคงั้นผมไป
ครับครับครับ
จากคลองมาเนี่ย
รู้จักไหมใคร ฮะ
อันนี้ภูเขาเนี่ยตอนน้ำขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ อ๋อลูกบอลลูกบอล Ikan kau tu kata ikan kau tu. Atau lucu, atau lucu gitu.
Ada bawah tu. Kita kita tengok bawah tu dah. นี่น้ำแม่น้ำสายบุรี ปลาในกระชังไงปลาในกระชัง เขาก็กำลังยกปลาเพราะว่า น้ำมันแรง พอน้ำมันแรงเนี่ยหมายถึงว่าปลามันมันสู้กับแรงของน้ำไม่ไหวมันก็น็อกตาย มันก็เหมือนกับว่าเหมือนปลาในบ่อเรา น้ำอุ่นๆอยู่แล้วมันนานได้น้ำเย็นมา ไม่ว่าอะไรจะไม่ โกโก ครับสวัสดีครับอันนี้ผมซูการ์โน มะทานะครับก็มาลงในพื้นที่บ้านเกิดนะครับที่หมู่ที่ห้าบ้านละแอ ก็อยู่ติดกับแม่น้ำสายบุรีนะครับวันนี้ปริมาณน้ำ ก็ดูแล้วก็เหมือนกับ ยังทรงตัวอยู่นะครับแต่ว่าสอบถามชาวบ้านแล้ว ว่าปริมาณน้ำก็ลดลงนะครับก็ ทราบข่าวมาจากทีมงานว่าพี่น้องชาวบ้านที่เลี้ยงปลากระชังแล้วก็ตอนนี้กำลังประสบปัญหา นะครับก็เลยเดินทางมาดูในพื้นที่ ก็อยากฝากเตือนถึงพี่น้อง ประชาชนชาวอำเภอรามันนะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบาลอตำบลกายูบเกาะ ตำบลตะโละฮะลอ ตำบลอาซ่องตำบลเกรอและก็ตำบลท่าถงนะครับก็ยังคงต้องเฝ้าระวัง ติดตามสถานการณ์ของฝนตกในช่วงของมรสุมข้าวตอนนี้ ว่ามีปริมาณน้ำที่ไหลมาจากอำเภอศรีสาครมากน้อยเพียงใดนะครับเพื่อให้ท่านได้เตรียมตัวในการขนย้ายสิ่งของที่จำเป็นหรือ สัตว์ เลี้ยงของท่านไปอยู่ในที่สูงนะครับก็ด้วยความห่วงใยนะครับจากซูการ์โน มะทาครับ สวัสดีครับ
Banyak gak okey ada apa hari ni lah.
อ่า Tabak tabak apa boleh apa?
Tabak air naik derah.
Naik derah.
Air naik derah tak ada.
Ha.
Apa banyak bikul dah lah. Sehari kilo. Apa
Ngapa tak lucu?
Lucu tak ada, lucu.
Tak ada, tak ada, tak ada.
Tapi dia dia bergo-bergo itu apa. Mek wagi dulu lah.
Ha. Hak ni hak niเราก็เราก็ไปขาย
Oh,
ไปขายตลาดตานิง
pergi kemung. Ha.
ตลาดตานิง เนี่ย
Pan pelah ha, ya pergi pan pelah ya.
อ๋อ ตลาดนี่ไม่ไปท่าน
Mek ha ha.
Ada kedai mereka lagi.
Ada lah, ada lah.
Okey.
Dia sampai dulu. <laughs>
Okey.
Ya.
Mari tengok lah daerah ya.
Ah, ya.
ไม่ขายไปอย่างนี้เลย ขายอย่างนี้เลย
Nak wi ada Lagi semua cikgu tadika.
ในกรณีyang เสียหายนี่ยังชดเชยให้kita tak?
Tak ada care lagi ya.
Oh.
Dia masuk
Pak nak apa? Aku lah. Apa itu? Pak tak tak apa ya?
Saya tak ada ikan lah, ada ikan sakit lah.
Oh. Ah, lah ni saya kata pun. Lu mana? Lu kali. Kali dua apa? Eh? Ada ada rujuk apa?
Ada.
Kepada Maha Kuasa, semoga pati warna kekal selama-lama, jauh segala bala yang sedang menimpa. Semoga panjang ke umur, berjuang untuk negara.
เสนอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจแม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น